พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่สิบ ดุจน้ำทิพย์ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชันทิบดีเป็นสีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปกเกศราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พระสงฆ์นิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลเรือโทนฤพลเกิดนาคผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ